โยมเวลาเราสวดมนต์ จิตใจความรู้สึกเราก็ให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด หรือเราเดินจงกรม เท้า ฝ่าเท้ายกย่างเหยียบ เราก็จะต้องดูน้ำหนักเบา ไม่สนใจ ดูแต่ความรู้สึกอยู่ที่ฝ่าเท้า มองไปข้างหน้าห่างกันพอสมควร เราจะเดินไวหรือเดินช้าก็แล้วแต่เรา ให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด หมายถึงว่าใจไม่ส่งไปในภายนอก ส่งอยู่ที่ฝ่าเท้า มีความรู้สึกอย่างไร หนักอย่างไร ยกรู้สึกอย่างไร ย่าง เหยียบ เขาเรียกว่าเดินจงกรม ไม่ใช่เดินวงกลม ก็ขออนุญาตหลวงพ่อโต สอนให้โยมเดินจงกรม บางคนก็นั่งลำบาก